Playzone เว็บไซต์อันดับหนึ่งสำหรับคนชอบเล่นเกม จำหน่ายไอเทมโค้ด ไอ ดี เกม บัตรเติมเงินมือถือ บัตรเติมเกม อุปกรณ์ gaming gear และสินค้าไอทีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีโดยผู้ใช้กว่า หนึ่งแสนคน ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง Playzone เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกม Garena Free Fire ด้วยนะครับ โอเคคลิปวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับรายการก็เมอร์ซีนะครับจากวันนี้นะครับก็นะครับก็จะมาแจกนะครับส่วนได้ไอเทมโค้ดแบบฟรีๆใครที่อยากได้ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็ก็กระดิ่งคอมเมนต์อยู่ดีไว้นะครับโอเคนะวันนี้เดี๋ยวผมจะมา แนะนำกิจกรรมแล้วก็สักคืนนี้นะครับผมมีแจกนะครับเป็นส่วนด้านเพชรนะครับสักคืนนี้เลยนะครับนะก็เป็นเฉพาะเลยสักคืนนี้ใครที่อยากได้ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูแนะนำตรงแบบคอลเลกชันกันหน่อยนะครับว่าตัวผมเนี่ยมีอะไรมากก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าไอ เขาเรียกว่าก็คือมันเติมแหละแต่คือมันไม่ได้นะครับสำหรับไอพวกสุ่มกล่องคือ ไอ ดี ผมคือมันไม่มีดวงอะไรประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเอออันแรก เอ็ม โฟร์ เป็นการลำปางนะมี เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับมันมี เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ มีแบบ เอ เค Dragon นะฮะมี ยู เอ็ม พี นะครับนะฮาโลวีนสีทองสีขี้แล้วก็มี M เอ่อ เอ็ม พี ไฟว์ Dead Eye นะมี Desert Eagle นะครับนะมีเขาเรียกว่าเป็นด้านปืน จี สิบแปด นะครับแล้วก็ เอ็ม หนึ่ง สีม่วง เอ็ม หนึ่ง สีเขียว M สีเหลืองเลยแล้วก็สกาอาร์ติกไททันนะครับมีแบบสีเหลืองสีเขียวอะไรโอ้โหเพียบเลยนะครับแล้วก็มี วี เอส นะมีกอซ่านะมี เอ็ม พี สี่สิบ มีแบบโอ้โหกระทะนะครับมีดบาเชเต้นะฮะมี เอส เค เอส นะฮะโอ้โหดูซี่โอ้โหมหากคอมแลแล้วก็มี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะฮะฟาร์มาร์ลูน่าไลท์มีแมกนีเซียมนะฮะแล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นดีเวลนะครับแล้วก็มีเอ่อ เอ็ก เอ็ม แปด สงกรานนะยิงแบบยิงใส่สาดกระหน่ำเลยแล้วก็มีเขาเรียกว่า เอ็ก เอ็ม แปด นะครับนะ Delivery Base นะครับแล้วก็มีสเปซวินเตอร์นะครับนะมี Red V นะครับมีเป็นในด้าน เอ็ม หกสิบ นะสีเอ่อเขาเรียกสีทองแล้วมี พี เก้าสิบ Body Review นะครับแล้วมี เขาเรียกว่าเป็น พี เก้าสิบ นะครับนะพานาพานาตอมนะครับแล้วก็เป็นวูดอะไรนะวูดวีดีวีนะโอ้ยชื่อยากโอ้ไม่ไหวเลยแล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นคาตานะนะครับคาตานะมหาก็คอมแลช็อตแบบสายฟ้าแลบนะครับแล้วก็มีสีฟ้านะครับคาตานะออริเจลอะไรประมาณนี้เลยมีมี ซี จี สิบห้า มีแกตลิงเนี่ยแกตลิงโฟตาเคนนะครับมีแบบเป็นลิปเดียมด้วยเนี่ยครับเป็นปืนฮิวแล้วก็มีเป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าระเบิดนะระเบิดรูปเฮตันนะครับมีเป็นเอ่อของต่างๆเลยมีระเบิดแบบมังกรหยกนะมีเอ่อสีแบบ สีทองเลยนะครับมาก็คอมแลเลยสำหรับไอวอลนี้เป็นไอวอลสีขาวแล้วก็ไอวอลแดงมังกรหยกนะครับมีไอวอลดำของฟรีนะมีอันนี้เป็นของแรเลยนะครับไอวอลลาวามีเป็นหน้าไอวอลก็จิโอ้โหโคตรสุดเลยนะฮะแล้วก็ท่าทางมีท่าทางโบกมือบายบายนะมีแบบ โอ้ท่าให้ใจเธออะไรประมาณนี้เลยนะครับนี่ท่าแดบแบบสะบัดโยกไปหนึ่ง step เลยนะครับโอเคนะครับคลิปวันนี้ก็เรียกเสียงหัวเราะไปอย่างหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปไปกิจกรรมต่อนะครับสกิจกรรมนะมีกิจกรรม Love Life Balance กิจกรรมนี้ตำนานสมดุลวันที่สามสิบเอ็ดถึงวันที่หกสิงหามีแบบหน้าจิ้งจอกนะครับจิ้งจกหางเก้าชอดนะครับเป็นประมาณนี้เลยนะครับมีแบบชาร์จพลังยี่สิบเก้าเพชรนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งแดงฝั่งเหลืองนะครับก็เมื่อค่าพลังทั้งสองฝั่งเนี่ยยกเว้นค่าเริ่มต้นก็จะได้รับของรางวัลใหญ่ทั้งสองชุดเนี่ยหากพลังเท่าไหนนะฝั่งเดียวกันก็จะรับชุดนั้นนะครับก็มีของรางวัลก็จะมีของรางวัลใหญ่ถึงสองข้างนะครับมีฝ่ายแดงแล้วก็เป็นเซตนะครับนะเซตเบบฮาร์ดนะครับเซตเอาเรียกว่าเซตอะไรอะอามาดิโลสเปซนะครับโอ้โหชื่อมหากความแรนะครับนะประมาณนี้เลยเนี่ยครับแล้วก็วันแห่งมิตรภาพนะครับเป็นวันของเขาเรียกว่าโอลิเวียวันสากลนะครับ International นะครับ Day of อะไรเนี่ย Friendship นะครับนะเป็นวันแห่งมิตรภาพนะครับนะหนึ่งสิงหาถึงสองเลยนะครับ GM เขียนผิดด้วยมันเป็นลอลิงเฉยเลยนะครับจริงๆมันเป็นสอเสือนะสิบสิงหาคมนะครับอันนี้เป็นนะครับส่งของขวัญนะครับรับไปเลยนะครับเป็นด้านกิฟต์เฮดนะครับแล้วก็ช่วยดึงเพื่อนห้าครั้ง ก็เออสิบครั้งดีเป็นเอ่อตัวละครโอลิเวียแล้วก็ยี่สิบแปดครั้งนะครับดึงเพื่อนรับโปรไฟล์โอลิเวียหัวโตหัวใหญ่หัวบึ้มเลยนะครับแล้วก็ช่วยดึงเพื่อนนะครับนะสามครั้งรับเป็นเสื้อกล้ามนะครับช่วยด้วยยูฮูนะครับแล้วก็มีเออเป็นด้าน เอฟ เอฟ Pro League นะครับซีซั่นสามเลยนี่ครับเป็นต้นบายดีแท็กเบิร์ดรับสมัครหนึ่งสิงหาถึงหกสิงหาทางเว็บไซต์ eSport Free Fire Internet นะครับนะเป็นจำนวนหนึ่งเอ้ย สี่พันแปดร้อย ทีมเท่านั้นเลยนะครับวันนี้คือแบบพูดมาหากว่าความแรงสุดคุ้ม บี วาย คาคาร์ลอต เอ็กซ์ สี่ เลยนะครับโอเค วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมอะไรมาอีกเดี๋ยวเราไปดูตรงร้านค้าเลยสำหรับร้านค้ามีอะไรมาบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับมีเป็นด้านนะครับเสื้อนะครับนะเป็นด้านเสื้อแขนกลมนะครับมีแบบเป็นเสื้อแบบ Toast and the Way นะครับนะสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับสำหรับเสื้อนี้เนี่ยครับเป็นเสื้อนักบอลเลยแล้วก็มีแพ็กสุดคุ้มซูจิมหาลัยนะครับหนึ่งสิงหาถึงสามสิบเอ็ดนะครับสำหรับเป็นด้าน pre-order สิทธิ์ขั้นสูงเลยนะครับแล้วก็รับชุดบัญชีเป็นชุดอาชีรับสิทธิ์ห้าศูนย์ห้าสิบขั้นแล้วก็ดาบคาตานะสีฟ้าสุดมหากอบความแรงแล้วก็เรียบร้อย balance เรียบร้อยอันนี้เป็นเพชรฆาตสีทองในตู้ Lucky Royale เลยเนี่ยครับสกิจกรรมนี้เนาะเป็นประมาณนี้แล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นด้านเอ่อลูกูเอต้านะตัวละครถือนักบอลแบบดอกเท่เลยนะครับแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะเอ้ยมันยังเยอะไปแล้วแหละสกิจกรรม วันนี้เท่านั้นรับของฟรีปาเปิดไปหนึ่ง step ปุ๊บ อ่าเกลือนะครับก็รับได้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมอะไรอีกมันไม่มีอะไรแล้วโอ้ยมันจะเยอะไปแล้วแหละแล้วก็มีเป็นด้าน skin ปืนกอซ่าลิงซ่าถล่มเมืองแบบเยอะสุดคุ้มเลยนะครับแล้วก็มีโกเขาเรียกว่าโกรอยัลนะครับประมาณนี้นะครับไป เออไปปุ๊บอ่าเข็มปิดเลยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยครับชิวาวะสองตูสองนะครับ ชิวเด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  อาโกดบิชูบดึกกระดากกระดึกนะครับแล้วก็มีเป็นในคาพิล่าด้วยโอ้โหสุดคุ้มเลยใครที่อยากได้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ลาลาลา นะครับประมาณนี้เลยนะครับก็คาคารอต เอ็กซ์ สอง เลยนะครับ <laughs> โอเคคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับใครที่อยากได้โค้ดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปวันนี้โค้ดอยู่ใต้ล่างคลิปแล้วก็ตรงคอมเมนต์นะครับโค้ดเป็นโค้ดซองไฟโค้ดเอเคดากอนอะไรต่างๆมีสกาชมพูอาร์ติกไททันอะไรประมาณนี้เลยนะครับนะก็สามารถไปใช้กันได้สักวันนี้ไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับคลิปในวันนี้นะครับอยู่เว็บเพย์โซนนะวันนี้ผมก็จะมาสอนสมัครสอนเติม point นะครับแล้วก็สุ่มรางวัลต่างๆนะครับในการรับเพชรหรือว่าปั๊มเพชร Free Fire แบบสุดคุ้มนะครับมหาความคุ้มเลยนะครับแล้วก็สัปดาห์นี้ผมก็จะมาสอนสมัครในการเข้าสู่ระบบก็คือจะกดตรงซ้ายบนนี้นะครับแล้วก็สามารถล็อกอินผู้ใช้หรือว่ารหัสผ่านได้แล้วก็ล็อกอินใน Facebook นะครับสามารถเข้าได้เลยประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับกดตรงนี้เลยนะครับนะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับกดเสร็จก็จะเข้าสู่ระบบสำเร็จนะครับโอเคแล้วก็กดปิดไปนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะมาเออเขาเรียกว่าสอนเติม point นะครับว่าสอนยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะสำหรับการเติมเงินหรือว่าเติม point สำหรับ True Money Wallet นะครับนะก็คือสามารถเติมได้เลยนะครับสำหรับช่องทางตรงนี้นะครับก็คือกดไปที่เออเขาเรียกว่า True Money Wallet นะก็จะเป็นบัตรเงินสดมี True Money Wallet ต่างๆเลยแล้วก็มีธนาคารมีพร้อมเพย์อะไรประมาณนี้ก็คือผมจะเลือกเป็น True Money Wallet นะครับก็เบอร์ศูนย์ หก สี่ แปด หนึ่ง แปด สี่ สาม เก้า ห้าก็จะเป็นเบอร์ True Money Wallet ของพี่พลเนชนาสำหรับเจ้าของเว็บ Payzone นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือเติมอะไรเรียบร้อยเสร็จนะครับนะก็จะเป็นสลับเลขอ้างอิงก็จะอยู่ตรงใบเสร็จนะก็สามารถมาเติมได้นะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็คือสามารถกรอกเลขอ้างอิงตรงนี้เลยนะครับกรอกเสร็จก็จะเป็นประมาณแบบเขาเรียกว่าเลขอ้างอิงนะก็คือสามารถใส่ได้เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้ท่านผู้ชมก็เดี๋ยวขออนุญาตเติมแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอเติมแป๊บหนึ่งนะครับคนดูดูซีนะครับไปไปนี่นะครับนะก็เป็นทางด้านเออเรียกว่าเลขอ้างอิงนะเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กรอกเลยนะครับนะก็คือกรอกไปเลยนะครับปึ๊บ อ่ากรอกไปเลยนะครับนะที่เป็นเลขอิงตะกี้นี้นะครับก็คือสามารถกรอกไปได้เลยนะครับแล้วก็กรอกไปเรื่อยๆนะครับกดยืนยันข้อมูลนะครับปึ๊บอ่ารอตรวจสอบนะครับกดเสร็จก็จะรอตรวจสอบข้อมูลนะครับหรือว่ารอสักครู่นะครับก็คือโปรดยืนยันเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปผมจะมาสอนการเอ่อเรียกว่าเติมเงินมือถือนะครับแบบง่ายๆสุดคุ้มหาความคุ้มเลยนะครับก็จะสอนนะครับในการเติมมือถือแบบง่ายๆนะครับกดไปที่หน้าแรกแล้วก็มันจะมีการเติมเงินมือถือตรงตรงนี้นะครับแล้วก็มี เอ เอส ดี Tag to Move นะครับ My สี่ จี ฟรีค่าบริการทุกอย่างนะครับนะก็เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นทางด้านเครือข่ายมือถือแป๊บหนึ่งนะครับเลือกเป็นด้าน เอ เอส เนาะ โอเคนะครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไปเลยนะครับใส่ปุ๊บอ่า โอเคนะครับใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ก็คือจะเลือกจำนวนเงินนะครับว่าเอาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับก็มีสิบบาทยี่สิบอะไรประมาณนี้ก็คือใครที่อยากสุ่มก็ประมาณนี้นะครับนะก็คือกดเขาเรียกว่าเป็นหน้ายืนยันตัวตนตรงนี้นะครับก็ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติหรือว่า เอ ไอ ก็คือกดยืนยันทำรายการรอสักครู่ประมาณ สามถึงสี่ วินี่แหละเงินก็จะเข้าเลยนะครับสำหรับเป็นหน้าเงินในเขาเรียกว่าในบัญชีเนาะโอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปสุ่มนะครับนะสุ่มเป็นหน้าเออเขาเรียกว่าวงล้อนะครับแบบมหากาพย์ความคุ้มเลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับนะก็เป็นเออของมาใหม่นะสำหรับการสุ่มเพราะว่าผมไปลองสุ่มแล้วคือมันบั๊กนะครั้งนั้นผมไม่แน่ใจก็จะมาลองทำคลิปในคลิปนี้นะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับนะก็ขอกรอก UID ผู้เล่นแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับหนึ่งสี่หกสามสี่สองแปดสามสามสี่กรอกไปเรียบร้อยกดเข้าสู่ระบบปั๊บโอเค นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะ เอส เค นัท คิว นะครับก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับแล้วก็เออสำหรับใครที่อยากจะสุ่มก็สามารถสุ่มได้เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวขอกดไปเลยนะครับสำหรับเออครั้งแรกว่ามันจะได้หรือเปล่ามีเพชรมีเขาเรียกว่าเป็น point ต่างๆเลย ปึ๊บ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 อ่ายังไงครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ดูซี่สองเครดิตนะยังดีนะชมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อนะครับปึ๊บอ่า ตัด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 อ่ายังไงครับลูกนี้ครับยังไง เฮ้ย หนึ่งพันแปดร้อย diamond ทุกชมดูซีสำหรับใครที่อยากปั๊มเพชรนะสามารถมาสุ่มในเว็บ Playzone นะครับนะสามารถมาสุ่มได้เลยนะครับสำหรับเว็บ Playzone ก็สามารถเอ่อดูของรางวัลได้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เข้ามาแล้วนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย diamond นะครับ